นะ
เนี่ย
โรงที่เก็บแม่พิมพ์ โอ้โหเยอะมากเลย
เพราะ
มันตั้งแต่ปีไหนบ้างฮะ
60 ปีที่แล้วก็มีครับ
60 ปีที่แล้วโอ้โหฮะหลายรุ่นปัจจุบันก็ได้รับความนิยมนะ
ครับ สอง สอง 2497อะไรเงี้ยแม่พิมพ์เป็นเหล็กระบบเหล็กรางรถไฟหรืออะไรประมาณนี้ก็
โอ้ โอ
เพราะสมัยก่อน้เหล็กเผาแบบเหล็กเผามันจะไม่มี
ไม่มี
ครับ
อ๋ออันนี้มีทุกถังนี่เป็นแม่พิมพ์หมดเลย
ครับ
โอ้โหถ้าจำนวนเนี่ยคิดว่าประมาณเท่าไหร่อันเนี้ย
เพราะมันผมก็ไม่เคยนับ
ไม่เคยนับ แต่ว่า
ได้จะเก็บรักษาไว้อะไรเงี้ย
อ๋อฮะเป็นของเก่าเลย
ของเก่าลงปั๊มลงแรกๆเขายกให้ผม
อ๋อ
ให้เก็บรักษาไว้ติดต่อต้นฉบับเดิมเขาอะไรเงี้ย
ฮะ อืมถ้าพอจะจำได้เนี่ยรุ่นเก่าๆอ่ะมีแม่พิมพ์ของเกจิองค์ไหนบ้างคะเนี่ย
อือหือเดี๋ยวก่อน ครูบาขาวปี
โอ้โหครูบาขาวปี
ครับ
นะฮะ
แล้วก็หลวงปู่ขาว09
อ่า โอ้ ฮะ
หลวงพ่อพรหม กลระฆัง12
อ่าฮะ
แล้วก็หลวงปู่รอดทุ่งศรีเมือง
อืม
แล้วก็หลวงพ่อป้อ
อืม
วัดโพสีบ้านเอียด
อืม
แล้วก็ โอ้เยอะเยอะหลวงพ่อลำ
อืม
2499
อืมอันนี้เป็นเหรียญยอดนิยมไปหมดแล้วด้วย
ใช่แล้วก
ราคาแพงแล้วอืม
็ หลวงพ่อ อะไรนะ เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่
เยอะอยู่หลวงปู่กงมาอะไรพวกเนี้ย
ฮะฮะ อืม
หลวงปู่กงมา
อืม อืม
หลวงพ่อโหเยอะมากเยอะมาก
อืมเกจิดังๆทั้งนั้นเลย
หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมรุ่นหนึ่ง
อ๋อ
หลวงพ่อถ้ายุคกระเถิบมานิดนึงหลวงพ่อไหวหลวงพ่อสวัย
วัดปีดาราม
บีดารามรุ่นหนึ่ง
โอ้เอาฮะโอ้
<laughs> อย่างเงี้ย อะไรเงี้ย
ฮะอืม
แล้ว
แม่พิมพ์นี่ยุคเก่าๆเขาไม่นิยมทำลายใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ไอ้เราก็ไม่รู้หรอกว่าระบบสมัยก่อนเขาเป็นยังไง
อ่าฮะ
ใช่ไหมเราเองเรารับช่วงมาแต่สมัยเนี้ยมันเป็นถ้าไม่ทำลายคือวงการเขาไม่ยอมรับแต่ไอ้ก่อนเนี่ย
ฮะ อ๋อ อ๋อ
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำมายังไงใช่ไหม
อ๋อ อ่าฮะ
เราในเมื่อเราได้มาอย่างนี้
อ่า
เราใครยังก็บางครั้งเรา ไอ้ที่เอาไว้เขาคืออาจจะฝากไว้หรืออาจจะยังไง มันข้อตกลงสมัยก่อนเราไม่รู้ได้ไง
แล้วไอ้แบบนี้นักสะสมก็จะมั่นใจได้ยังไงเพราะว่าเขารู้ว่าแม่พิมพ์ก็ยังอยู่
ถ้าระยะนานๆอย่างเงี้ยไอ้การแม่พิมพ์อะพูดได้เลยว่ายิ่งนานวันมันต้องเป็นสนิมเราคิดง่ายๆยังไงมันหนีสนิมไปไม่ได้ละคำว่าเหล็ก
อ่าฮะ เป็นสนิม เออ คือเอา เอามาทำก็ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือน
ยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนอ่ะสมมุติว่าเราไม่ต้องมากอะเราเดินบนพื้นทรายไปเนี้ย
นะ อ่าฮะ
แล้วเราเดินอีกรอบหนึ่งรอยเท้าเราเองเรายังไม่เหมือนเดิมเลย
อ๋อ
เอาแค่ง่ายๆเนี่ย
อ่าฮะฮะฮะอืม แล้วเราที่เราเก็บไว้เราก็มีความบริสุทธิ์ใจ
ใช่ใช่
คือเราก็เก็บสะสมไว้
สะสมไว้
ตามที่เป็นถือว่าเป็น
เจตนาคนที่ให้เรามา
อ๋อ
อะไร
อืมเห็นว่าช่างน้องเนี่ยเขาเวลาที่เขาจะเอา วัตถุมงคลมาให้หล่อพวกชนวนมวลสารอะไรแบบเนี้ยบางอย่างช่างน้องก็แนะนำเขาด้วยว่าไอ้นี่
ไอ้ควรจะเก็บไว้
เก็บไว้เถอะควรจะเก็บไว้
ไม่ใช่ว่าหลอมได้เราเห็น
เออ
แต่เงินหลอมได้หลอมได้จริงแล้วลูกหลานเรารู้ไหม
เออ
รู้อย่างกับกรณีระฆังเก่าๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าเป็นใบเรือใบพัดเรือ
อืม
แล้วไอ้แบบชาวบ้านเขาให้มาเราก็ทำมันสมมติเราก็หลอมใช่ไหมแต่เราคิดกรณีกลับกันแล้ว
อืม
เจ้าของใบเรือหรืออะไรเงี้ยทำไมไม่เก็บไว้ให้ลูกหลานเขาดูเอง
เออเออ
ว่าพ่อแม่เคยลำบากมา
โอ
ถูกไหม้
ฮะฮะ
หาปูหาปลาก็เพราะใบพัดเรืออะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อฮะ
เราก็ควรจะเก็บไว้ให้ลูกหลานดูอะไรเงี้ยครับไอ้หลอมแล้วอ่ะมันก็แล้วกันเราก็ไม่รู้ว่าใบพัดเรือหรือว่าจะเป็นระฆังอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
เราสู้เก็บไว้ให้ลูกหลานดูอย่างน้อยมันจะได้นึกถึง
อืม
ความเป็นมาว่าสมัยก่อนมันเป็นมายังไง
อืมแล้วมีใบระฆังอยู่ใบหนึ่งซึ่ง
คื
เออ
นวัดถ้าจะหลอมนะถ้าจะหลอมนะถ้าระฆังใหม่เราโอเค
ซึ่งคืนวัดนั้นเนี่ย เออเออ
ใช่ไหมเพราะว่าของใหม่แต่ถ้า30
ฮะ ครับ
ปีไปแล้วว่า
อืม
เราควรจะเก็บไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรจะเก็บไว้เพราะว่า
เออ
คุณค่าสมัยก่อนเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่มีมากมายมันยังเป็นรูประฆังได้อย่างเงี้ยเราก็ควรจะ
อ่าอ่า
เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ชมได้ดูกัน ถ้า
มันมีอยู่วัดหนึ่งที่เอามาให้ ช่าง
วัดหลวงพ่อสวง
วัดหลวงพ่อสวง
ครับวัดหลวงพ่อสวง
วัดชีพะกะชีพะขาว
ชีพระขาวหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาว
เออตอนนั้นเนี่ยเขามาติดต่อให้เพื่อจะให้
เราเอา
เอาระฆัง
ทำเหรียญเนี่ยโดยการเอาระฆังมาหล่อ
เออ
แล้วก็เอาไปปั๊มเหรียญ
เออแล้วช่างน้องคิดยังไงตอนนั้น
ตอนนี้ แวบแรกเลยคือเฮ้ยระฆังลูกเนี้ยมันสวย
เออ เออ
มัน ควรจะเก็บไว้ให้ลูกหลานดู
ครับ
ถ้าหล่อแล้วหลอมแล้ว
อืม
เนื้อมันก็คือเนื้อ
ครับมันก็ดูไม่ออกเราไปเป็นเนื้อระฆังอืมฮะ
ละ ดูไม่ออก ใช่ใช่แต่คุณค่าโอ้โหมันอยู่มาป่านนี้แล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยเอามา
อ่า
ในเมื่อพระอาจารย์เขาให้เอามาเราก็เอามา
อ่า
ตอนนี้เอามาแล้วมันก็เกิดสิ่งที่แบบไม่น่าเชื่อ <laughs> มันไม่น่าเชื่อเราก็ต้องเชื่ออะไรเงี้ย
เออ อ่าฮะอืม
เพราะว่าระฆังลูกนี้มันเป็นระฆังที่แปลกระฆังเนี้ยมันเป็นที่แปลกเพราะว่าเราเห็นแล้วเฮ้ยมันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากในความรู้สึกผมนะ
อ่าฮะฮะ เออ ครับ
เราก็ เอาแปรงขั
อืม
ดฝุ่นออกอ่ะเอ้ยเราก็ได้เห็นให้คำแปลกๆคำแบบสมัยก่อนสมัย
อืม
ภาษาสันสกฤตอะไรประมาณเนี้ย
อะฮะ
เป็นที่ระลึกเป็นอะไรเงี้ยเอ้ยกี่ปีกี่ปีเราก็คำนวณเฮ้ยนี่มันเป็น100
อะฮะ
ปีนี่นาอะไรเงี้ย
เออ อืมก็แวบคือก็ไม่อยาก
แวบเลยเราก็ยิ่งไม่อยากใหญ่เลย
ไม่อยากใหญ่เลยไม่อยากใหญ่เลย
แต่วันเอาระฆังมาเย็นนั้นนะมาถึงตอนเย็นๆเด็กในโรงงานมันก็ฝันว่าคนโบราณมาเต็มเลยนะ
เออ ครับ โอ้
มาเต็มบ้านเลยคนรูปร่างใหญ่ๆเนี่ยมาเต็มบ้านเลย
อะฮะ ครับ อืม
ตอนนี้ผมก็เลยได้ปรึกษากับพี่ชายเขาก็เลยบอกว่าระฆังลูกเนี้ยอย่าไปหลอม
อืม
ถ้าหลอมแล้วก็จะเกิดอาเพศเกิดอะไรกับแกวัดแกอะไรประมาณนั้นน่ะ
ครับ อะฮะ
แล้วไม่เชื่อก็สังเกตได้วัน
อืม
เอาระฆังไปส่งวัดอ่ะ
อืม
ผู้คนจะชโยโห่
โอ้
ร้องพี่ชายผมก็บอกอย่างนี้
เขาบอก
บอกกับผมเลย
บอกอย่างงั้นโอ้
โดยโทรบอกนะโดยโทรถามว่าเนี่ยแล้ว
โทรบอก พี่ชายมีเซนส์ไหมครับหรือยังไง
เขาก็ประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อมีเซนส์อ๋อครับเออ
เขาก็ประมาณนั้น สังเกตเลยนะจำไว้เลยนะสังเกตอะ
เออ เออ
ว่าวันที่เอาระฆังไปคืนวัดอะ
เออ
ผู้คนจะชโยโห่ร้อง
ครับ
ผมก็มาทำตามที่แกบอกกันแล้ว
อืม อืม
เอาระฆังไปส่งวัดเอาเหรียญไปส่งวัด
ไปส่งวัด เออแล้ววัดบอกว่าไงครับ
วั นไปผมก็ไม่เห็นว่ามีอะไร
เออๆ
ไม่มีอะไรเลยและอีกอย่างหนึ่งในเมื่อคือเราเอางานเอาของไปส่งอ่ะใครเขาจะมาต้อนรับชโยโห่ร้องถูกไหม
เออ เออๆๆครับ
เราก็เอางานไปส่งธรรมดาธรรมดานี่แหละ
เออ อะฮะๆ ครับ
ตอนนี้เราก็ต้องวางบิล
เออ
อีกอาทิตย์หนึ่งไปเก็บตังค์
ครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งผมไปมีพระอาจารย์เจ้าวาดหรือพระอาจารย์เจ้าวาดกับพระลูกวัดกับพวกช่างบรรดาช่างที่ก่อสร้างกันวันนั้นนะเขาก็พี่วันที่พี่มาพี่กลับไปแล้วอะ
อืม ครับ
ระฆังในวัดเนี่ยมันดังทั้งหมดเลย
โอ้
ดังก้องเก้งก้องเก้งแม้แต่ระฆังลูกระฆังอันใหญ่เลยในหอระฆังก็ดัง
ครับ เออ เออ
แต่มันไม่มีชโยโหร้องอะแต่มันเป็นเสียงระฆังแทน
เออ เสียงระฆังเออก็แสดงว่ามีการไชโยโห่ร้องอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่คน
แต่ โดยสื่อสารโดยระฆังอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเงี้ย
เอ อน่าจะเป็น น่าจะเป็นพวกจิตวิญญาณหรืออะไรโห่ร้อง
มันเป็นแปลก มันแปลกกว่าทุกวันหรือว่ามันแปลกกว่าทุกวันเลยไม่เคยมีไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ๆๆอืมๆๆ
ตอนนี้พี่ชายผมก็
อืม
ไปบอกกับท่านเจ้าอาวาสซะกับความคิดสมัยอะไรเงี้ย
อืม เออๆครับ
เอาไปไว้ที่มณฑปซะเอาไว้ที่สูงๆอะไรเงี้ย
เออๆ เออๆครับ
ใครอยากขออะไรก็ไปขอไปปิดทอง
ครับ
พระระฆังลูกนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
เออ ครับ ครับ
นะก็เลยอยู่ในมณฑปวัดชีพระขาวทุกวันเนี้ย
แล้วเห็นบอกว่ามีน้ำท่วมด้วย
แกบอกว่าถ้าระฆังลูกนี้
เออ
สลาย
เออ
น้ำผู้คนจะเดือดร้อนอะไรเงี้ย
เออ
ผมเอางานไปส่งหลังจากนั้นก็คลองบางขุนศรีบางขุนอะไรนี่แหละที่ท่วมปีนั้นนะปีเยอะๆ10ปีแล้วประมาณ10 ปีนั่นแหละ
เออ เอออะฮะ ครับ อะฮะอะฮะ อะฮะ
แต่วัดก็ท่วมแต่ก็ท่วมไม่สาหัสเท่าไหร่
ท่วม ไม่สาหัสเท่าไร
ฝั่ งนั้นไม่สาหัสแต่มาสาหัสฝั่งท่าวุ้งนี่อะไรทางนี้
เออ โอ้ก็มีความเชื่อว่าถ้าระฆังนี่โดนหล่อหลอมไป
<laughs> ใช่
น่าจะสาหัส
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
นี่ เจ้าวาดก็รู้เจ้าวาดเนี่ยก็รู้
ๆก็รู้
ก็รู้
นะครับตอนนี้ระฆังก็ยังอยู่
เพราะ ยังอยู่ที่วัดแล้วกลับไปอยู่ที่วัดแล้ว
โอ้ อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นความรับผิดชอบหรือสามัญสำนึกของเราด้วย
ใช่สง
ที่จะช่วยกับวัดวาอารามต่างๆด้วยถ้าเกิดว่ามัน
เพราะเราไม่ใช่ว่าอะไรก็หลอมทิ้งซะหมดไปหลอมสร้างทั้งหมดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
เออไม่ว่าอะไรก็ บางทีเราก็ต้องให้การแนะนำเขาด้วย
อ่าครับครับไม่ใช่ว่าเห็นแต่เงินเห็นแต่อะไรอย่างนี้เราไม่ใช่อย่างเงี้ย
อืม เออ อาฮะๆ
เออเพราะมันมีโอ้โหระฆังลูกนั้นถ้า
อ๋อ
แล้วมันจะมีสักกี่ลูกแบบนั้นอย่างเงี้ย
โอ้ครับๆอืม
ใช่ไหมแล้วเราไม่ต้องมากเมื่อเป็น100 ปีแล้วการจะเอาระฆังไปวัดหรือว่าการจะหลอมระฆังนี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
โอ้ๆครับๆโอ้
ใครจะเป็นคนผสมเนื้อสมัยก่อนให้ระฆังเหนียวดังดีอะไรอย่างเงี้ย
เออๆเออนะครับอืมมันกังวานด้วยนะ
<laughs> ใช่
จะต้องกังวานด้วยนะเออ
ใช่ สมัยนี้มันยังเป็นโรงหลอมนี่ยังมีอุณหภูมิยัง
เออ
มีส่วนผสมอย่างนู้นกี่ขีดกี่ขีด
เออ
ใช่ไหม
สมัยเมื่อก่อนไม่มีเออใช้ความรู้ความสามารถ
ไม่มีกิโลชั่ง <laughs> ความสามารถ
เออแล้วช่างแบบนี้มันจะมีสักเท่าไร
ใช่ครับผมคิดอย่างนั้นน่ะ
โอ้
จะเติมเนื้อทองเหลืองไปเท่าไหร่จะเติมสังกะสีไปเท่าไหร่กี่ขีดกี่ขีดอย่างเงี้ย
ครับๆอืม อ้อ เออในฐานะที่เราก็เป็นช่างเหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่
เราก็มองตรงนี้ว่าโอ้โฮนี่เขาทำยากนะ
<laughs> ใช่
เอามาหลอมเสียโอ้โฮเสียดาย
<laughs> แล้วถ้าอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกง
เออ อืม
หลวงพ่อกงนี่วัดเขาชะงุ้มที่ผมสะสมแล้วผมเห็นประสบการณ์นะ
นะครับ อ๋ออะฮะ
เออ
อือ
นี่หลวงพ่อกงนี่โอ้โหปั๊มย้อนยุคนี่เครื่องนี่
เออ
น็อตเนิร์ดขาดไฟเฟยช็อตทั้งโรงงาน
เออ
หลวงพ่อกงย้อนยุคกันนะ
ย้อนยุค
ย้อนยุค
มาทำย้อนยุคอะนะต้องขออนุญาต
อ่า ต้องขออนุญาต
จุดธูปขออนุญาตบอกกล่าว
อ่า บอกกล่าว
แล้วถึงจะดีขึ้น
ตอนนี้ไอ้ความที่เราเคยเราเป็นเด็ก
อา
หลวงพี่ที่ผมนับถือแกเป็นนักเลงเก่าไง
อา
แกเป็นนักเลงเก่าแกก็เคยหลวงพ่อกงเนี่ย ถ้าลองว่าใครตีหลวงพ่อกงเลียใส่เหรียญหลวงพ่อกง หลังเตะพื้นเมื่อไหร่ก็ถ้าตี มันกระเด้งตามไม้ขึ้นมาเลย ถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนถ้าตูตีนะ
อ๋อ วัยรุ่นสมัยก่อน ถือว่าเป็นพวกคงกระพันชาตรีเหนียว
ใช่ใช่
โอ้ครับหลวงพ่อ
แต่นี้ผมนึกได้แค่นั้นเฮ้ย จุดธูปบอกเลยอย่างเงี้ย
เออ
เพราะเคยได้ยินหลวงพี่แกเนี่ยบอกว่าหลวงพ่อกงนี่เก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็
ผมก็เลยจุดธูปบอกงานก็สำเร็จนี่หลวงพ่อกงนะ
โอ้ครับขอบคุณครับ